สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับผม พบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับ นี่ ตอนเช้าดื้อเกินครับ พามากักบริเวณรอบนี่ก็ส่งซ่านอีกครับ พาเดินไปเล่นด้านล่างครับ ดื้อเกินครับตอนเช้าพูดไม่ฟังเลย ทางซ่องนอกครับ ไม่ไหวครับด้านหน้าเอาไม่ทันครับในต่างรถมั่งในต่างกระโดกไรบาง โอ้ย ว่าวุ่นเลยตอนเช้ามืด อืม ต่างหมู่อ้วนต่าง ดีดี เสียเด้อนี่ไม่เข้าตาครับ ตามอยู่กับเด็ก ไปไปช่วยพ่อใหญ่นู่นไปดีดีไป ดีดีมานี่มาดีดี ไม่ต้องไป นี่เห็นไหมครับ พูดคำสองคำไม่ใจรู้เรื่อง ตอนเช้าลุงเดียซ่อนไปเตียงแล้วตีในในในขอกันนะครับว่าถ้าน้องดื้อน้องไม่ได้ออกเลยนะ น้องทุกตำโทษนะ รู้เรื่องครับ นี่นี่นี่ปอบร้อยถึงเอาแล้วลาว เห็นไหม เสียโดจอมปันอยู่แล้วนู่นครับสองคนเด็กก็ จอมปันอยู่แล้วนี่ ไม่ต้องไปเล่นหรอกไป เสียโดก็ไม่ไปน้องไม่ไป กลับมา กลับมากลับมาเขาไปเล่นไกลกลับมา โอ้ มาเล่นนี่มา เออมาเล่นนี่ อืม มาดูพ่อใหญ่ทำงานดีกว่ามา มันดูพ่อใหญ่ทำอะไรดีกว่า น้องตามก็ไม่ทันหรอก เออเล่นนี่แหละ ช่วยปูเอาดินออกดีกว่านั่นมาปูสับรากไม้อยู่นั่น ต้องไปตามเสียโด อืม อืมเออ มาช่วยปู่ฟันรากไม้มาเร็วมาไม่ต้องไปตามเสียโด้มาเร็วมา ดิ เออ มานี่มาเออ เออ เออนู่นตามปู่ตามไรนู่น ดีกว่าไปวิ่งตามเสียโด้ เออปู่ทำไรตามดูเลยเออ ขึ้นไปเลยเออ ขึ้นไปดิ เร็ว นี่ ปีนขึ้นมา ดิ ปีนขึ้นมา เออเออ เออ โอ้มชนสุดยอดเออปีนขึ้นไป ไปเร็วช่วยปูขึ้นไป ไปเร็วดิขึ้นไปนี่ นี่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 ก็ปีนมานี่เออ เออปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมา เร็ว มานี่ นี่น้องปีนทางไหนอะตะกี้นี่นี่ปีนมาทางนี้ นี่นี่ทางนี้ นี่นี่นี่ทางนี้มาเร็วปีนขึ้นมา เร็ว เออปีนขึ้นมา เร็ว เร็ว ปีนขึ้นมาอึ๊บ เร็ว ตะกี้นี่ปีนได้อยู่มาเร็ว มาเร็วมา มาเร็ว ดีดิ ไม่เอาไม่เอามาเร็วมา มาเร็วรู้เรื่องกำเดียวปีนขึ้นมา เออ มันจะขึ้นได้เหรอทางนั้น อ๋อขึ้นที่สูงเอาอึ๊บ ปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมาหาทางก่อนตะกี้นี่ปีนได้อยู่ เออเออเอาติดรากไม้เอาติด เออ อืม เอารากออกบ่พ่อใหญ่ อุ้ยนี่ตอมันทำโต๊ะได้เลย <laughs> เดี๋ยวดีที่ตกใจ อย่าอย่านะดีดีใครเอาขนมอะไรมากินตรงนี้อะ ดีดี ยังอีกน้องเห็นไหมอะ มาเร็ว คำเดียวรู้เรื่องมาเร็วมา ไปแล้วไปแล้ว ช่วยปูนี่มามาเร็วมา ไปแล้วไปแล้ว เบนขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วมา นี่นี่ไปแล้ว เดี๋ยวดิ มาเร็วมา แน่แน่ไปได้อะไรอีกเร็ว มานี่เร็ว ดูความซนครับ เอฟ ซี ดูความซนของดีดี้ อ่ารากไม้อีก มันจะกินได้รากไม้อะไปกินมันทำไม อืม นุ่นตามนั่นปูทำไรนะ ฮะ เอฟ ซี ขอจองลูกเสียโดหลายคนแล้วนะ <laughs> แต่ดีดี้ยังเล็กอยู่ดีดี้นะ เอาเร็ว ปีนขึ้นมาเร็ว เร็วปีนขึ้นมาเร็ว เร็ว อีกแล้วอีกแล้ว <laughs> มาเร็วสาวน้อยมาช่วยปู่ไปเร็วมาปีนขึ้นมาเร็ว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  ขึ้นมาเร็วเร็วเร็วปีนขึ้นมาเออมาเร็วมามาปีนขึ้นมา เร็วเร็ว ปีนขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว ปีนขึ้นมาเร็วเร็วเร็วอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ปีนขึ้นมา เร็ว <laughs> ตะกี้นี่ขึ้นได้อยู่เร็ว เร็วปีนขึ้นมา เร็วดีๆมา เร็วเร็วเร็วปีนขึ้นมา เร็วเร็วเร็วปีนขึ้นมาเร็วเร็ว เร็วนิดเดียวเร็วปีนขึ้นมา <laughs> ปีนขึ้นมาตะกี้นี่น้องปีนได้อยู่มาเร็ว เร็ว <laughs> ปีนขึ้นมาเร็ว เร็ว ปีนขึ้นมาเร็ว เร็ว นี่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 นะปีนขึ้นมาเร็วเร็วเร็วปีนขึ้นมา นี่นี่นี่ปีนขึ้นมา มาเร็วมา ปีนขึ้นมา เร็ว อึ๊บเร็ว ปีนขึ้นมา เร็ว หาทางอยู่หาทาง มาเร็ว มาเร็วมามามาปีนขึ้นมาเร็ว เร็วเร็ว ปีนได้ยังมาเร็วมา ดีดี
ดีดี้
มาเร็วมา มาเร็วมา เร็ว มาเร็วมามา ปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมา อึ๊บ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  ลื่นลื่นลื่น เร็วเร็วปีนขึ้นมาเร็ว เร็ว ลื่นลื่นเอาเร็วปีนขึ้นมา เร็วปีนขึ้นมา เร็ว ไม่เอาแล้วครับปีนไม่ได้ ตะกี้ไม่รู้เขานึกเพื่อก็ปีนได้ครับ อารมณ์เสียเลยปีนไม่ได้ กระยันพอย้ายเอาวัวออกจากคอกเสร็จก็มาฟันรากไม้นะครับผม ออกกำลังกายเช้าๆ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมอย่าลืมติดตามช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงด้วยนะครับผม เป็นไงปีนได้ไหมน้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม